สวัสดีครับท่านผู้ชมวันนี้ก็อยู่กับ Channel GuideGame นะครับ วันนี้เราจะมาแนะนำคลาสของเกม Dark Souls สาม กันนะครับว่ามีอะไรบ้างนะครับ ตัวนี้อันแรกก็จะเป็น Knight อัศวินนะครับ ก็จะมีชุดเกราะมาให้อย่างนี้นะครับ ตัวนี้ก็จะเน้นไป balance ระหว่าง Strength กับ Dexterity นะฮะก็จะพอๆกัน แต่ก็ไม่สูงมากนะฮะ ส่วน Intelligence กับ Faith นะฮะจะกลางๆนะฮะไม่ถึงกับไม่มีเลยนะครับ แล้วก็ถัดมาก็คือจะเป็นนักรบ Mercenary นะฮะจะเป็นนักรบถือดาบโค้งนะฮะตัวนี้ก็ Dexterity จะสูงหน่อยนะฮะก็คือความคล่องตัวสูงนะครับเวทมนต์ก็ไม่เท่าไหร่นะฮะถัดมาก็ Warrior นะฮะอันนี้ก็จะเน้นไปที่ Strength นะฮะต้องถืออาวุธหนักนะครับผม ต่อมาก็ Herald นะฮะอันนี้จะใช้หอกนะครับ ก็จะมีค่า Fierce สูงนะฮะใช้เวทมนต์ได้ด้วยนะครับ แล้วก็ค่า Dex กับ Strength ก็กลางๆนะครับ ถัดมาจะ Thief นะฮะ Thief นี่ก็จะเน้นไปที่ Dexterity นะฮะมีดจะเป็นมีดสั้นนะครับ ค่าเวทมนต์ก็กลางๆนะครับ ถัดมาก็จะเป็น Assassin นะครับ เป็นนักนักฆ่านะฮะ อันนี้ก็จะใช้ดาบยาวอย่างนี้นะฮะ โล่จะเล็กๆนิดนึง ตัวนี้ก็จะเน้นไปที่ Dexterity นะฮะ ความคล่องตัวนะฮะ โล่นี่น่าจะเอาไว้ใช้ parry ได้ด้วยนะครับ ถัดมาจะเป็นอ่า Sorcerer นะฮะ อันนี้ก็จะเป็นไอ้นี่อยู่แล้วนะฮะ เป็นนักเวทนะฮะ ดาบก็ประมาณนี้ไม่ใหญ่มาก โล่ก็เล็กๆนะครับ ก็จะเน้นไปที่ Intelligence เยอะเลยนะฮะ แล้วก็ความคล่องตัวนะฮะ ส่วน Faith ก็ไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่นะครับ ถัดมาจะเป็นเอ่อ Pyromancer นะฮะ ตัวนี้ก็จะเน้นไปสมดุลระหว่าง Intelligence กับ Fierce นะฮะ ก็จะพอๆกันนะฮะ เน้นเวทมนต์นะครับ Strength ก็ก็สูงใช้ได้อยู่นะฮะอันนี้ ถัดมาก็คือเอ่อ Cleric นะฮะ ก็เป็นตะบองถือตะบองอย่างนี้นะฮะ ก็จะเน้นไปที่ Fierce นะครับ ค่อนข้างเยอะนะฮะ Strength นะฮะ Faith กับ Strength นะฮะ Dexterity อย่างอื่นก็น้อยนะฮะ ถัดมาก็คือไม่ใส่อะไรเลย <laughs> ทุกอย่างเป็นสิบนะฮะ เลเวลหนึ่งนะครับ นี่คือสำหรับผู้เริ่มต้นแบบแบบเริ่มต้นเลยนะฮะ เพราะคลาสอื่นเนี่ยเขาจะเลเวลสูงแล้วนะฮะ ตัวนี้ก็คือสำหรับผู้ท้าทายนะครับ ไม่มีชุดเกราะไม่มีอะไรให้เลยนะ ไปหาเอาดาบหน้าเอานะครับ จะปรับค่า Attribute เอาเองนะฮะว่าจะเพิ่มอะไรนะครับ ทุกอย่างสิบหมดนะฮะ โอเค ก็คลิปนี้ขอจบเพียงเท่านี้นะครับ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามกันด้วยนะครับ ไว้เจอกันคลิปต่อไป สวัสดีครับ